เข้าไปข้างใน นะครับเราก็ภายในเจดีย์นะครับก็มีรูปหล่อนะครับ หลวงปู่คำมีประภาโสนะครับ แล้วเป็นรูปหล่อของหลวงปู่สิงห์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นของหลวงปู่เสากันตะสีโลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ นะครับต่อไปเราจะพามาชม เจดีย์ธรรมของหลวงพ่อศรีทนศิลธโนนะครับ นะครับภายในเจดีย์ธรรมนะครับของหลวงพ่อศรีทนศิลธโนนะครับภายในก็จะมีเครื่องอัฐบริขารรูปหล่อนะครับ อัฐิธาตุนะครับของหลวงพ่อศรีทนศิลธโนนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับเป็นอัฐบริขารนะครับมีรองเท้ามีถุงเท้ามีสบงจีวรสังฆาตินะครับ ส่วนทางนี้นะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับของหลวงพ่อศรีทนศิลธโนนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับจะเป็น เครื่อง อัฐบริขารนะครับมีบาตรมีกระบอกน้ำนะครับมีช้อนมีไม้จิ้มฟัน มี แก้วน้ำนะครับ
ก็เข้ามานะครับก็อยากให้มีความสำรวม นะครับ ไม่ส่งเสียงดังและ ของมึนเมานะครับ ก็ไม่ควรที่จะนำเข้ามาครับ เพราะว่า วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์น่าเลื่อมใสมากครับ ในบริเวณวัดก็สวยงามจริงๆครับ ก็อยากให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้เข้ามาเยี่ยมชมกราบไหว้ ครับผม ขอบคุณครับ
และสุดท้ายพวกเราก็
ของพวกเรานะครับ จะพาไปเที่ยวชม
สวัสดีไหม
โอ้ย
สวัสดีไหม
เจ้าบอกว่าสาจี
สวัสดีครับ ขณะนี้พวกเราก็มาถึงที่ถ้ำผาปู่กันแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเอาไหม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 
เริ่ม
ไม่เป็นไรหยุดก่อนสักครั้ง
ครับสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้เยี่ยมชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ วัดถ้ำผาปู่มาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ผมก็อยากจะขอฝาก สำหรับผู้ที่ จะเข้ามา เยี่ยมชมหรือมา กราบไหว้พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็อยากให้ แต่งตัว ในชุดที่สุภาพนะครับ